โอ้ ตัดสีขาวครับ พอดีทำไมไอ้ท้ายเป็นสีเหลืองหมดเลย ครับ สวัสดีครับผม ก็มาอยู่กับ กระดังจอดรถดันที่หนึ่งไอ้ตัวนี้ทำไมเขาไม่ทำสีน้ำเงินเนาะ เนี่ย
แนวใหม่แนวใหม่
แนวใหม่ป่ะ อ๋อเป็นแนวใหม่ตัดขาวเอาแค่นี้พอ โอ้ พอดีเลยครับนี่ครับผมก็เจ้าของรถก็ดูนะครับนี่ช่างมาเปลี่ยนซีลกระบอกให้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเอารถไปบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนอีก ต้องถ่ายให้เป็นหลักฐาน จะอันนี้เวลาสนิมหน่อยช่างมันขึ้นสนิม ถูเอาหายบ่ เนี่ยไอ้แกนเนี่ยนั่นน่ะ
มันโดนเหมือนกับคราบพวกไอ้
คราบบ่ไม่ใช่สนิมเนาะ
เป็นคราบติดเฉยๆกระดาษทราย
อ๋อ กระดาษทรายถูๆออกแล้ว
ใช่ลูบๆออก
ครับ นี่ครับช่างมาเปลี่ยนซีลครับ เปลี่ยนถอดเดี๋ยวก็ยกใส่เดี๋ยวนี้แหละเสร็จแต่เดี๋ยวนี้แหละ
สีเนี่ยหาไม่เจอเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้เกไปไว้ไหนเนี่ย
ใช่
ฮะ
โอเคหน่อยเอาซีนมาให้หน่อย
ทำไมเอาซีลอยู่ในไอ้เท่าแก่ไม่ใช่อยู่ในบ้านป่ะ
ไม่ออกมาเลยตอนนี้
อ๋อแบบไหนจ้ะเท่าแก่
อันนั้นสติ๊กเกอร์
โอ้ อันนี้สติกเกอร์สติกเกอร์ตัดเองหรือสั่ง
น่าจะสั่ง
สั่งบ่ไหนว่าแต่เจ้าของตัดเป็น
ขยันมานั่งตัดมัน
<laughs> เอ๋เหลาพูดออกคลิปได้นี่ <laughs>
ก็นั่นแหละ เก่งก็นั่นแหละผมพูดให้พี่เข้าใจ
พูดให้ฟังใช่ไหม
ครับแกก็จะขยันนั่งตัดนี่
จะมาขยัน นั่งตัดนี้เหรอ เอาปอกกระดาษออกเลยนี่เสร็จแล้ว ปอกกระดาษออกเลยเสร็จแล้วนี่รถนี่
ไอ้ครั้งนี้ไว้งี้เลย กันแดด อันนี้กันแดดอันนี้ไว้ข้างหน้างี้เลย
โทรไปหาช่างสิงห์ ช่างสิงห์เมื่อไรจะมาทำสีให้เสร็จ ว่าสีแห้งยังโอ้แห้งแล้วตั้ง2 วันแล้วเดี๋ยวว่าอย่างนี้ พอสักพักหนึ่งช่างสิงห์โทรมาผมมาแล้วนี่เรียกเท่าแก่ดิอ้าวไม่รู้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> อย่าอยู่ด้วยกันเหรอเอาแล้วแต่ชายอยู่ไหนอ๋ออยู่วัดนี่กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ <laughs>
จากสิงเข้ามาเพราะว่าสียังไม่แห้ง
สียังไม่แห้งกลับ เล่นเอาสีน้ำมันมาพ่นเนาะ แต่สีน้ำมันมันก็ดีไปอย่าง ทนสีน้ำมัน แบบไหนเท่าแกนี่ ช่างเขาถอดจนทำไมมาเอาซีลมาให้เขาจ้ะ โอ้ นี่พ่นสีขาวครับ พ่นสีขาวก็เสร็จเรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์มันติดตรงไหน ติดตรงสีน้ำเงินนี่บอกเหลา หรือติดตรงสีเหลือง
ตรงสีน้ำเงินนี่แหละ
ตรงสีน้ำเงินตัวเนี้ย
อันนี้น่าจะ บนหรือเปล่า นี่หรือเปล่า
เออ
เนี่ย
เออ สติกเกอร์ตัวใหญ่นะ
ครับ นี่ก็แถวๆนี้บ้างสีข้าง
อืม
สีแถวนี้เนาะ แต่ฟังนู่นแล้วอยู่ไอ้กลางรูระบายเลย
<laughs> สีน้ำมัน
ครับ เอาตัวสีน้ำมันเงากว่า
เงาอยู่แต่มันแห้งช้าเนาะ กว่ามันจะแห้ง ประกอบเบาะเลย ส่งเขาแล้ว อาทิตย์หน้า
เห็นว่า ไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเป็นพรุ่งนี้
ถ้าเสร็จก็ส่งพรุ่งนี้ จะไปเอารถนั้นหรือเอาไหม เอาโคราช
ก็จะไปส่งนี้แล้วก็เตลิดไปเอา
เออตะเลิดไปเอาเลย เดี๋ยวช่างก็จะได้งานต่อ
มีเวลามาทำให้เราดู
<laughs> มีนัดว่างตอนไหนมาตอนนั้นเนาะเขาคอยได้อยู่แล้ว ช่างฝีมือเขาคอยได้อยู่แล้ว
แต่ถ้ามีคนมาซื้อก่อนนะ ไปก่อนแล้ว
<laughs> ไม่ต้องซ่อม
ขายตามสภาพเลย
<laughs> ขายตามสภาพ โอ้
ก็
นี่เอาแต่อะไรเรามาทิ้งให้เขานี่
สิ่งปฏิกูล
ทิ้งปฏิกูล
นี่แหละของดี
<laughs>
ฟาร์มเฮาส์
เออ เอาเราไปหาเท่าแกเอาซีลให้ช่าง ช่างจะใส่ซีล โทรนั่นโทรหาเองเลยทีนี้
แต่แกถือมาแล้วนะเมื่อเช้าอ่ะ แต่ไม่รู้แกถือผมว่าแกน่าจะถือกลับไปคืนอีก
ถือมาแล้วก็ถือกลับ
ครับบางทีมัวแต่ เพลินๆนะ <laughs> ก็ติดมือไปเลย
หาดูในตู้เผื่อลืมไว้ในตู้
นี่เนาะเผื่อแกเอาซ่อนไว้
ครับผม ซีนตรา
นะว่าแล้วอยู่ในตู้
นะ
ว่า
ไอ้นี่
ว่าบอกว่าอยู่ในตู
ซีนประคอง้ หายไปตัวหนึ่งเด้อ ซีนประคองไม่มีตัวหนึ่ง
บอกว่าไว้ เอาซีนมาไว้ในตู้เนาะใครเคยจะรู้เนาะ
นี่ไหนก็ไว้ข้างนอกก็ได้ช่างเปลี่ยนแล้วเนาะ
ไว้บนไมโครอะไรนี่
มีอะไรไหมมันก็ ไม่รู้มันจะนานไหมล่ะ
ไปนั่งบีบเล่น
เอานั่งบีบเล่นนะ
แกเซ็งแกเครียด
ตัว
แกเซ็ง
ขอบนอกสุด ตัวประคองกันใช่ตัวประคองกันไม่ให้ไอ้ ลูกสูบมันถูกับขอบสูบ ใช่ ถอดออกมาไม่มีเลย ครับ
อยู่ในกระบอกนี้หรือเปล่า
อยู่ในหลุดอยู่ในกระบอกอ่ะ
ไม่หรอกไม่มีหรอก
อ๋อไฟหน้า
ใช่ไหม
ไฟหน้านี่ไฟหน้า
อ๋อ ไม่ใช่แล้วงั้นโทรไปไหม ไม่ใช่อยู่ในนี้ดอกเห็นอยู่แค่นี้เอง
เดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวก็มา กันตานี่โมตู้ได้มันอยู่
ซีนไม่ได้เอามา
มีแล้วมันหมดแล้วเนี่ย อันนี้บอก
ใช่ไหม
ไม่มีนะ
เม น
เอ๊ะซีนมันก็ไม่ใช่ว่า เล็กนิดเดียวหาไม่เจอหรอก
ซีนกลองไว้อย่างใหญ่เด้ เมนเต้เมนเต้ไม่ใช่ดอก
แต่มาถึงโอ้นู่นอยู่ในบ้าน
หนูอยู่ในบ้าน
โอ้เมื่อเช้าลืม
<laughs> โอ้ช่างเซม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ลมอะไรพัดมา
ลม
โอ้มีของฝากด้วย
ลมหนาวปลายเดือนตุลา
โอ้ยผมมาไม่เคยมีอะไรเลยช่างแซมมาปุ๊บมีของฝากเลย
มา โอ
แล้วคราวนี้เดี๋
้แน่นอนนะ
โอ
ยวตาชาจะโดนแล้วนี่
้
จะโดน FC เนี่ยอีกแล้ว
ไอ้นี่เลยครับบอกว่าปิดทองหลังพระ
เอาอะไรกินอะไร อันนี้กินอะไรเนี่ย
เราจะทำอะไรเราไม่ต้องเป็นต้องให้คนรู้ ฮะ
กินอะไรเนี่ย
ผมกินกาแฟครับ โอ้
นี่นะครับ เงินจานชายแล้วไปซื้อเนี่ย
แน่นอน อ๋อใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ยีก็ไม่ต้องพูดตรงถึงขนาดนั้นก็บอกว่าผมใจดีผมเอามาฝาก
ก็ให้ มีในแง่ดีบ้างเหรอ
ไม่ต้องสำหรับผมมาทำอะไรก็ผิดอยู่แล้ว
โอ้มีอะไรแง่ดีบ้าง
ไม่เคยถูกหรอกผิดตลอด ต่อให้หิ้วเบียร์มา3 ขวดได้เขาก็บอกว่าเท่าแกให้ไปซื้อเนี่ยเขาพูดอย่างนี้อีก
เอาผมพูดตรงผมเป็นคนพูดตรงเนี่ยจานช้างให้เงินไปซื้อเนี่ยเยอะแยะผมซื้อมาหมดเลยเนี่ย ดูเงิน2 บาทเนี่ยจะให้เราไปซื้อไอ้อะไร
ไอ้ซื้อยาเส้นก็ไม่ได้
ยา
มาเอาไว้ทำตา
ไม่ไอ้นั่นซื้ออะไรไอ้ กระดาษยาเส้นนะ
ได้ยาเส้นก็ไม่ได้
กี่บาทอ่ะ
5 บาท
โอ้โหขึ้นราคาเร็วแท้
<laughs> โอ้เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บายบายครับผม